บรรยากาศที่บ่อ นะครับบ่อทรายแบงค์ทรัพย์ทรายทอง เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ การตักใส่รถ นะครับจะออกจาก บ่อแบบ โหดๆหรือว่าแบบชิวๆสบายๆ เพราะว่าทางเนี่ยมันค่อนข้างเละ เดี๋ยวมาดูกันครับ รถหล่อรถหล่อ นี่คือรถกึ่งพ่วงครับมาแล้ว ก็เป็นฝั่งของ พี่โกะนะครับ ซานี่ SY 200C เป็นผู้ บริการให้ รถกึ่งพ่วง ส่วนคันที่ ตักขึ้นจากหลุมดูดนะครับก็คือ ฝั่งของ 215C นะครับ เสียอุ้ย เนี่ยหลุมดูด เรือดูดส่งมา เรือ ดูดส่งมา ผ่านตะแกรงกันกองดินหินทรายเศษไม้ก็เนี่ยมาลงทางนี้ ส่วน ทรายสวยๆนะครับกับน้ำ ก็ลงไปในหลุม แล้วตักขึ้นมา ทางเข้าของรถบรรทุกก็ ผ่านตาชั่งรถเปล่าเข้ามาแล้วก็ขาออกก็ผ่าน ตาชั่ง รถหนักนะครับวิ่งตาม ระยะทาง ค่าเที่ยวเป็นยังไงก็ว่ากันไป ที่ตาชั่งก็จะมีแมคโครอีกคันครับ ถ้าน้ำหนัก ขึ้นไปเหยียบตาชั่งถ้าน้ำหนักเกินนะครับเกินเขาก็จะตักออก แต่ถ้าน้ำหนักขาดเยอะก็จะตักเติมให้พอดี รับกันหน้าบ่อเลยครับ อากาศร้อนๆเลย ทรายสวยๆนะครับ ส่งตามไซต์งาน ก่อสร้างตามแผ่นปูนต่างๆ ก็ เรียกใช้บริการกันได้ครับ แบงค์ทรัพย์ทรายทอง เต็มแล้วปล่อยตัวครับ โอ้แรงแรง เนี่ยทางสะดวกครับ ถนนหนทางนี่เสี่ยแบงก์ก็จะมีรถเกรดเดอร์ครับ คอย ปรับ เกรดถนน วิ่ง รถบรรทุกวิ่งกันสะดวกสบายเลย กองใหญ่เท่าภูเขาล่ะ ทรายมีเยอะ นะครับ ผลิตกันทุกวัน ฝนตกแดดออก ไม่ใช่ปัญหาครับ เนี่ยครับดูครับ จังหวะที่ดินมาเยอะ ก็จะไหลลงอย่างเงี้ย ไม่สามารถผ่านตะแกรงลงไปกับทรายได้ ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถต้านทานพลังของเจ้ายักษ์เขียวจอมพลังได้ เรือดูดทรายของเสี่ยแบงค์ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไป ดูเสี่ยแบงค์ เขา กำลังพากันเคมรถ10 ล้ออยู่ ช่วงนี้ก็พักกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ